สบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ มาพ้อกับสาวใหญ่พาเพลินนะคะ มื้อนี้สาวใหญ่ก็สิมีมานำเสนอเมนู เฮาก็สิมีแกงกระดูกหมูใส่ผักกาดนะคะ แกงกระดูกหมูใส่ผักกาดนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ มีอันนั้น หลังจากเฮาไปซื้อกับข้าวมานะคะ ตอนไปซื้อก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง มีผักเด้อ นี่ผักกาดดอก ผักกาดดอกนี่ อันนี้เป็นผักกาดยอเนี่ย ผักกาดยอ แล้วก็มีผักชีต้นหอม แล้วก็บักเขือ ซี้นหมู สิแกงซี้นหมูใส่ผักกาด ไปเบิ่งกันเลย ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูด ใส่เกลือ ใส่ผงนัว ใส่น้ำปลานิดหน่อย ตอนนี้น้ำมันก็เดือดแล้ว โอ้ ตอนนี้น้ำมันฟดแล้ว เฮาก็สิใส่ซี้นกระดูกหมูไปเลย นี่ก็ผักกาดเฮา เพราะว่าเฮาซอยไว้แล้ว จักหน่อยเฮาก็ใส่เด้ ให้น้ำมันฟดคักๆ ให้น้ำมันเดือดคักๆ อยู่ ตอนนี้เฮาก็ใส่ผักกาดไปแล้ว ใส่บางอย่างนี่ ตอนใส่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง นี่ อันนี้แกงกระดูกหมูใส่ผักกาดเด้อ หอมๆ ทุกคนเลย หอม หอมกลิ่นผักกาดอ่อนๆ นี่ ซดน้ำ อากาศเย็นๆ หนาวๆ จั่งซี้ แซ่บ มาทุกคน บัดนี้มากินข้าวกับสาวใหญ่เด้อค่ะ กินข้าวนะคะ กับข้าวเฮาก็มี นี่แหละ ต้มกระดูกหมูใส่ผักกาด แซ่บๆ แล้วก็มีลวกผัก แล้วก็มีตำซุปบักเขือใส่เห็ดกับแก้ แซ่บ มีลวกผักนะ อันนี้ทอดไข่ ทอดหมู สาวใหญ่กินข้าวอิ่มแล้วเด้อค่ะ บัดนี้สาวใหญ่ก็สิปิดคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสาวใหญ่พาเพลินแหน่เด้อค่ะ พบพ้อกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีจ้า